ยชา บางทีก็เดินไปเดินมา ไม่มีจุดหมาย วันหนึ่งผมเห็นมาลียืนล้างจานอยู่ นานสิบนาที ล้างไปล้างมา ใบหน้าไม่มีสีหน้า มาลีล้างอะไรอยู่ ผมถามด้วยความสงสัย เธอหันมา ยิ้มกว้างๆแล้วพูดเสียงผู้ชายแก่ว่า ล้างไม่สะอาดอะเหนียวเหนียวหนึบหนึบมาติดมือ ผมตกใจมาก เพราะเสียงผู้ชายแก่ออกมาจากร่างสาวน้อย มันน่ากลัวสุดๆ ผมเลยถามมาลีว่า มาลี เธอเป็นอะไร ขอโทษครับพี่เอ็ม เมื่อกี้พูดอะไรหรือเปล่าคะ หนูไม่ได้ยินเองค่ะ กลับมาเป็นเสียงมาลีปกติ และดูเหมือนจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดเกิดขึ้นตอนเย็นวันหนึ่ง ผมกำลังจะปิดร้านลูกค้าไม่เหลือแล้ว พอเห็นมาลียืนอยู่หน้าร้านมองออกไปข้างนอก มาลีกลับได้แล้วนะ วันนี้เหนื่อยแล้ว เธอยังยืนนิ่งๆ ไม่หันมา ผมเลยเดินไปไกลๆ มาลี เธอหันมาช้าๆ แล้วผมก็เห็น ใบหน้าของเธอมันไม่ใช่มาลี ตาลอย ยิ้มแปลกๆ พูดเสียงเด็กผู้หญิงว่า พี่เอ็ม ไปไหนมา เมื่อกี้เดินไปหาที่บ้าน ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ผมขนลุกสุดๆ เพราะบ้านผมอยู่ห่างจากร้านสองกิโลเมตร และตั้งแต่เช้าผมไม่ได้กลับบ้านเลย มาลี เธอไม่ได้ไปบ้านพี่ เธออยู่ร้านตั้งแต่เช้า ก็หนูเดินไปบ้านพี่มาเมื่อกี้ พูดได้เสียงเด็กอ่อนหวานแต่หน้าตายิ้มแปลกๆ เหมือนฝืนยิ้มแต่ตาไม่ได้ยิ้มไปด้วย ผมกลัวมาก รีบโทรหาเพื่อนที่เชื่อเรื่องผีสางเทวดา โอ้ย เอ็ม เธอระวังไว้นะ คล้ายๆโดนของแล้วเนี่ย เด็กหรือสิ่งอื่นเข้าตัว เพื่อนแนะนำให้ผมพาไปหาหมอผี วันรุ่งขึ้นผมก็ชวนมาลีไป มาลี ไปหาหมอหน่อยไหม ช่วงนี้เหนื่อยๆ ไม่ค่ะ หนูไม่เป็นอะไร หนูแข็งแรงดี แต่พอผมจับแขนลาก มาลีก็ไม่ต่อสู้ เดินตามมาอย่างนิ่งๆ ตอนไปหาหมอผี มาลี